องดอกบัวใหม่ ชุมทางรถไฟ บึงใหญ่งดงาม ลือนามโต๊ะจีน ถิ่นหลานย่าโม
เรียนท่านคณะท่านคณะครูโรงเรียนบัวใหญ่และสวัสดีพี่น้องชาวฟ้าชาวฟ้าชมพูทุกคนครับกระผมนายวัชรพลการถาม
กระผมนายกติพัฒน์จันวิเศษ
ดิฉันนางสาวกนิกาบุญศรี
พวกเรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มานำเสนอโครงงานวิชาภาษาไทยเรื่อง
ห้าหกยกตำนานเมืองบัวใหญ่
โดยมีที่มาและความสำคัญดังต่อไปนี้ครับ
จากการศึกษาโครงงานในครั้งนี้สืบเนื่องจากได้ศึกษาเกี่ยวกับวรรณกรรมพื้นบ้านในรายวิชาภาษาไทย รหัสวิชาคสามหนึ่งหนึ่งสี่สองในภาคเรียนที่สองเมืองบัวใหญ่ถือเป็นเมืองที่มีอารยธรรมมาตั้งแต่ยาวนาน ตั้งแต่ สี่พัน ปีก่อนยุคประวัติศาสตร์ มีการขุดพบทั้งโบราณสถานโบราณวัตถุ และภาชนะบรรจุภัณฑ์มากมาย ปัจจุบันผู้คนส่วนใหญ่น้อยคนนักที่หันมาสนใจเกี่ยวกับประวัติของเมืองบัวใหญ่ โดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ไม่ค่อยจะหันมาสนใจ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นปีที่ชาวบัวใหญ่ของเราภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะปีครบรอบการก่อตั้งเมืองบัวใหญ่ครบ หนึ่งร้อย ปี เราในฐานะเยาวชนรุ่นใหม่จึงได้จัดทำโครงงานภาษาไทยเรื่อง ห้าหก ยกตำนานเมืองบัวใหญ่ และนี่ถือเป็นเอกสารสำคัญที่สามารถสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นของบัวใหญ่ได้ครับ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาประวัติความเป็นมาของอำเภอบัวใหญ่ สอง เพื่อประเมินความพึงพอใจของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ที่มีต่อการจัดทำโครงงานเรื่อง ห้าหก ยกตำนานเมืองบัวใหญ่ สาม เพื่อสืบทอดและเผยแพร่ประวัติความเป็นมาของอำเภอบัวใหญ่ในลักษณะของกาบยานีสิบเอ็ด และสี่
ขอบเขตการศึกษาค้นคว้า หนึ่ง ประวัติความเป็นมาของอำเภอบัวใหญ่ และคำขวัญของอำเภอบัวใหญ่จากวิทยากรในท้องถิ่นอำเภอบัวใหญ่จำนวน สี่ ท่านดังนี้ครับ ท่านแรกนายอรุณอัครปรีดี ท่านที่สองนายจันแดงคำลือหาร ท่านที่สามนายคำพันธ์พินยืด และท่านที่สี่นายคำพรจินารักษ์ครับ สอง การนำคำขวัญของอำเภอบัวใหญ่มาแต่งเป็นกาบยานีสิบเอ็ด สาม ความพึงพอใจของนักเรียนเกี่ยวกับการจัดทำโครงงานเรื่อง ห้าหก ยกตำนานเมืองบัวใหญ่ครับ
ระยะเวลาในการศึกษาโครงงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และหลังจากที่เราได้เป็นตัวแทนระดับจังหวัดนครราชสีมา ช่วงที่สองคือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นิยามศัพท์เฉพาะ ห้าหก หมายถึงลักษณะการแต่งคำประพันธ์ประเภทกาพย์ยานีสิบเอ็ด ซึ่งมีวรรคหน้าห้าคำและวรรคหลังหกคำครับ ตำ นานหมายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตปางหลัง ยกตำนานเมืองบัวใหญ่หมายถึงการนำเอากาบยานีสิบเอ็ดที่พวกเราได้ร่วมกันแต่งมาเป็นตัวอธิบายประวัติความเป็นมาของเมืองบัวใหญ่ และห้าหกยกตำนานเมืองบัวใหญ่หมายถึงการนำเอากาบยานีสิบเอ็ดมาเป็นตัวอธิบายประวัติความเป็นมาของเมืองบัวใหญ่โดยอ่านในแต่ละระดับคำขวัญของเมืองบัวใหญ่ซึ่งเราสามารถจำได้ทั้งหมดสี่สิบสี่บทด้วยกันครับ
วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินงานประกอบด้วย อุปกรณ์ที่ใช้ในงานเขียน อุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดป้ายนิเทศ กล้องถ่ายรูป คอมพิวเตอร์ และแผนโครงงานค่ะ
ขั้นตอนการศึกษาโครงงานขั้นตอนที่หนึ่งเราได้รวบรวมความคิดของสมาชิกภายในกลุ่มเพื่อวางแผนแนวทางในการศึกษาโครงงานในครั้งนี้โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ หนึ่ง หาหัวข้อโครงงานซึ่งขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ยากเพราะเราต้องหาหัวข้อโครงงานที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถของคณะผู้จัดทำ สอง เลือกหัวข้อโครงงานตามความเหมาะสม สาม ตั้งชื่อเรื่องโครงงานโดยตั้งชื่อเรื่องว่าห้าหกยกตำนานเมืองบัวใหญ่และสี่กำหนดวัตถุประสงค์ในการศึกษาโครงงานครั้งนี้ขั้นตอนที่สองสืบค้นหาข้อมูลและสำรวจสิ่งอำนวยความสะดวกในการศึกษาโครงงานในครั้งนี้ หนึ่ง สืบค้นหาวิทยากรท้องถิ่น สอง สืบค้นหานิยามศัพท์เฉพาะของโครงงานของเรา สาม สืบค้นจากหนังสือเรียนหนังสือบันทึกพิจักสารานุกรมอินเทอร์เน็ต สี่ สืบค้นจากการเรียนการสอนภายในห้องเรียน ห้า สืบค้นหาอุปกรณ์ในการทำโครงงานเช่นแผนโครงงานคอมพิวเตอร์กล้องดิจิตอล หก กำหนด งบประมาณในการศึกษาโครงงานและเจ็ดคาดหวังว่าประโยชน์ที่เราจะได้รับนั้นสอดคล้องกับวัตถุประสงค์โครงงานของเราหรือไม่ครับ
ขั้นตอนที่สามขั้นตอนการลงมือปฏิบัติขั้นตอนแรกศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของอำเภอบัวใหญ่และคำขวัญของอำเภอบัวใหญ่จากวิทยากรในท้องถิ่นอำเภอบัวใหญ่ครับสัมภาษณ์วิทยากรบันทึกข้อมูลบันทึกภาพ นำเสนอผ่านทางคณะกรรมการนักเรียน สำรวจความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดทำโครงงานในครั้งนี้ครับสี่การรวบรวมข้อมูลนำข้อมูลที่ได้จากการศึกษาค้นคว้ามาจัดเรียงตามลำดับความสำคัญถอดข้อความจากแผ่นบันทึกเสียง นำข้อมูลลงพิมพ์ในคอมพิวเตอร์วิเคราะห์คำขวัญของผู้ใหญ่แล้วนำมาแต่งเป็นกาบดินสิบเอ็ดสรุปผลการสำรวจความคิดเห็นของนักเรียนเกี่ยวกับการจัดทำโครงงานเรื่องนี้ครับ ห้า การจัดทำป้ายประกอบการนำเสนอ หก การจัดทำรูปเล่มประกอบการนำเสนอ เจ็ด การประเมินและการสรุปผลโดยให้เพื่อนเป็นผู้ประเมินและคณะผู้จัดทำเป็นผู้ประเมินเองครับ แปด การนำเสนอผลงานและการแสดงผลงาน เก้า การประเมินผลการปฏิบัติงานตามโครงงานสรุปปัญหาแก้ไขปัญหาและข้อเสนอแนะครับ
ผลจากการศึกษาโครงงานเรื่องห้าหกยกตำนานเมืองบัวใหญ่ ท ทำให้เราทราบประวัติความเป็นมาของเมืองบัวใหญ่ อีกทั้งยังนำมาแต่งเป็นกาบยานีสิบเอ็ดซึ่งสามารถแต่งได้ทั้งหมด สี่สิบสี่ บท และยังนำมาบูรณาการกับวิชาอื่นจัดทำเป็นหนังสือเล่มเล็ก เราสามารถเป็นตัวแทนในการสืบสานตำนานท้องถิ่นของเมืองบัวใหญ่ได้ และเราได้สำรวจความพึงพอใจของเพื่อนนักเรียนโรงเรียนบัวใหญ่ ผลปรากฏว่าพึงพอใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะด้านเนื้อหาสาระที่เราได้จัดทำขึ้นครับ
สรุปผลการศึกษาค้นคว้าจากการที่ได้ทำโครงงานเรื่อง ห้า หก ยกตำนานเมืองบัวใหญ่ คณะผู้จัดทำได้รับความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของอำเภอบัวใหญ่ และคำขวัญของอำเภอบัวใหญ่ คณะผู้จัดทำจึงมีความมุ่งมั่นที่จะสืบทอดคำขวัญของอำเภอบัวใหญ่ ในลักษณะของกาบยานีสิบเอ็ดซึ่งเป็นภูมิปัญญาทางภาษาที่สำคัญ และสมควรที่จะอนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่ตลอดไปครับ และจากการนำเสนอโครงงานคณะผู้จัดทำได้สำรวจความพึงพอใจของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าพบว่านักเรียนมีความพึงพอใจที่เป็นค่าเฉลี่ย สี่จุดหกห้า ทั้งนี้อาจเป็นเพราะคำขวัญของอำเภอบัวใหญ่แสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์ของอำเภอบัวใหญ่ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น และในการนำเสนอโครงงานคณะผู้จัดทำได้นำความรู้ในวิชาต่างๆมาบูรณาการเพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดและทำให้โครงงานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการครับ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของอำเภอบัวใหญ่ สามารถแต่งกาบยานีสิบเอ็ดและอ่านเป็นทำนองเสนาะได้ สามารถนำความรู้ที่ได้จากรายวิชาต่างๆมาบูรณาการได้อย่าง สามารถทำงานเป็นทีมได้อย่างมีระบบ และมีความกระตือรือร้นในการทำงานมากยิ่งขึ้น ได้รู้จักกับวิทยากรท้องถิ่นที่รอบรู้ประวัติเมืองบัวใหญ่เป็นอย่างดี และได้สืบทอดและเผยแพร่ประวัติความเป็นมาของอำเภอบัวใหญ่ ในลักษณะของกาบยานีสิบเอ็ดรูปแบบของหนังสือเล่มเล็ก ด้วยความรักและความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนค่ะ
ปัญหาในการศึกษาโครงงาน หนึ่ง ระยะเวลาในการศึกษาโครงงานมีน้อย สอง วิทยากรท้องถิ่นมีน้อยโดยเช่นกัน ข้อเสนอแนะ หนึ่ง เราควรศึกษาโครงงานในเรื่องอื่นๆ สอง ควรศึกษาการแต่งคำประพันธ์ในประเภทอื่นๆ และสาม เราควรปลูกจิตใต้สำนึกให้เด็กทั้งในและนอกโรงเรียน รู้จักรักและหวงแหนตำนานเมืองท้องถิ่นตน โดยใช้วิชาความรู้ที่ได้เรียนมาในชีวิตประจำวัน เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดใน ภายภาคหน้าครับ
รักท้องที่ท้องถิ่นไทย รักบัวใหญ่ภูมิลำเนา รักถิ่นฐานรักบ้านเรา รักวัฒนธรรมนำเจริญ
ลำดับต่อไปจะเป็นการสาธิตการอ่านกาบยานีสิบเอ็ดในทำนองต่างๆครับทำนองแรกทำนองโอเอวิหารรายครับ
จีเออ
เอ่ยเรื่องเอิงเอิงเอ่ยหรือชื่อเอิงเอิงเอ่ยชะเอ่ยมากเอิงเอิงเอ่ยฝีมือเออฮะเออฮะรสเอ่ยอาหารเออชะเอิงเอิงเอ่ยเอ่ยอยากหาเออฮะเออฮะเอ่ยที่เอิงเอิงเอ่ยได้ทานเอิงเอิงเอ่ยชะเอ่ยรับเอิงเอิงเอ่ยรับทานเออฮะเออฮะแล้วเอ่ยจิตใจ เออชะเอิงเอิงเอ่ย ทำนองมูลเหตุ น้ำเดิม คือด่านนอก ตามเหตุบอกสืบตำนาน
ห้า
เก็บสวยภาระงานด่านสุดท้ายไกลนักครา เล เฮ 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 ทำนองแหล่ครับ
น้ำเดิม
คือด่านนอกตามเหตุบอกสืบตำนานเก็บสวยภาระงานด่านสุดท้ายไกลนักรา ทำนองสรพัญญะครับ
รถไฟสายอีสาน
รถไฟ สายอีสานเส้นทางผ่านเมืองบัวใหญ่ สะดวกการมาไป สะดวกการมาไป ส่งสินค้าผ่านสัญจร
อ่ะ